สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเมืองเลย โรงเรียนที่แค่ได้ยินชื่อก็มีรอยยิ้ม แห่งยิ่งมาเรียนยิ่งมีความสุข
The teachers are skilled and teach well. The atmosphere is great. Friends are lovely and united. The students are good looking, smart and disciplined.
今天我们要带每各位人去礼府小学看看。我们怎么准准备和学校的风景。
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนเมืองเลย โรงเรียนมาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารงานโดย นายเดช ปาจรียานนท์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ ฝ่ายงาน มีครูจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ คน จำนวนนักเรียน ณ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน โรงเรียนเมืองเลย ได้ดำเนินการจัดการศึกษาในแต่ละปีการศึกษา โดยคำนึงถึงการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ไปพร้อมกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเปิดเรียนสองช่วง ดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงที่สอง ระหว่างวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดำเนินการเตรียมความพร้อมให้ต่อเนื่องจากภาคเรียนที่หนึ่ง โดยลดช่องว่างจุดที่ต้องรีบพัฒนาให้มากที่สุด ศึกษา วิเคราะห์ นโยบายและจุดเน้นในระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และนำมาดำเนินการเตรียมความพร้อมดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการฝึกทักษะ มีการปฏิบัติพร้อมกับการเรียนรู้วัฒนธรรมในท้องถิ่น สามารถแสดงพฤติกรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์แบบเชิงประจักษ์ โดยให้นักเรียนได้สะท้อนความคิด สามารถนำเสนอผลจากการเรียนรู้ได้ในทุกช่วงวัย ทั้งกลุ่ม Standard Smart และกลุ่ม Special นำไปวัดผลและประเมินผลกับตัวชี้วัดปลายทางได้ เพื่อลดการซ้ำซ้อนของการประเมินผลการเรียนรู้ นักเรียนกลุ่มสมรรถนะสูง มีกิจกรรมที่สร้างความรู้ กระตุ้นพัฒนาการที่ตรงเป้าหมาย และเสริมแรงบันดาลใจแบบ Challenge Goal มีการกำหนดปฏิทินงานวิชาการ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดจนครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เห็นทิศทางในการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา สอง ด้านอาคารสถานที่ ความปลอดภัย สาธารณูปโภค และระบบสุขาภิบาล และความร่วมมือกับผู้ปกครองและเครือข่าย มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ ให้มีความสะอาด ปลอดภัย เพื่ออำนวยความสะดวกทุกรูปแบบ และจัดระบบสาธารณูปโภค และระบบสุขาภิบาล ให้ถูกสุขลักษณะ ดำเนินการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ข้อตกลง และรับฟังข้อเสนอแนะ และสร้างความร่วมมือไปพร้อมกับการสร้างเป้าหมายร่วมกัน สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนปิดภาคเรียน และก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องหลักสูตร การวัดผลและประเมินผล มีการซักซ้อมความเข้าใจ ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเตรียมความพร้อมการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองในระหว่างปิดภาคเรียน และนำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเครื่องมือในการพัฒนานักเรียน และสื่อสารกับผู้ปกครอง เพื่อสร้างความเข้าใจ และเตรียมพร้อมก่อนเปิดเรียน โรงเรียนเมืองเลย ยังคงพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ในภาคเรียนที่สอง ตามข้อตกลงกับสสวท ที่ประกาศให้โรงเรียนเมืองเลย เป็นศูนย์พัฒนาครู ระดับประถมประจำจังหวัด ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเป็นโรงเรียนทดลองใช้หลักสูตร เอ ไอ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมีการพัฒนาห้องเรียน เป็นห้องเรียนวิทย์พลังสิบ แบบ Active Learning Smart Classroom โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก สสวท ซึ่งจะแล้วเสร็จพร้อมใช้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เพราะเราตระหนักว่าการจัดการศึกษาเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนานักเรียนระดับประถมศึกษาในเมืองเลย ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติ เราจึงพัฒนาด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อคุณภาพของนักเรียน
โรงเรียนเมืองเลย โรงเรียนดี มาเรียนแล้ว มีความสุข อยู่เคียงคู่ จังหวัดเลย ตลอดไป บ๊ายบาย